แต่ไม่พูด รู้กันเพียงสองคนเท่านั้น สอง เออ แล้วตัวคุณน่ะ ก็ยังคงเฝ้านึกถึงเรื่องของความรักแท้ คู่แท้อยู่นะ บางคนอาจจะ manifest อยู่ก็ได้นะคะ ว่าอยากได้พบได้เจอคนที่ดีคนที่ใช่ขอให้เข้ามา ถ้ายังไม่ใช่ก็ออกไป อย่าได้เข้ามา ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันดี ดีตรงที่ว่ายังไม่เห็นอะไรเสียเลย ยังเป็นในเรื่องราวของแต่ละบุคคลยังใช้หน้าที่ของตัวเองอยู่ คุณก็ทำหน้าที่ของคุณได้ดี เขาก็ทำหน้าที่ของเขาได้ดี การพูดคุยตอบรับกันไปในทิศทางเดียวกัน ไม่มากกว่า แล้วก็ไม่น้อยกว่า ไม่มีแชทหนักขวาและหนักซ้าย เพราะไม่แชทอะไรเลย ไม่ใช่ ก็มีคุยบ้าง แต่ทั้งคู่จะโฟกัสไปในเรื่องของตัวงานซะมากกว่า อืม